สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปขายปาล์มกันค่ะ หลังจากที่กิฟเล่าเรื่องสวนปาล์มไปแล้ว ก็เลยอยากจะพาไปขายปาล์มกันค่ะ แต่ปัญหาเกิดขึ้นตรงที่ว่าขึ้นรถมาปุ๊บแอร์เสียเลย ก็เลยต้องมีการแวะเติมน้ำยาแอร์กันก่อน พอเราเห็นแล้วว่าโอ้ยังเดินทางไปไม่ถึงไหนเลยเพียงออกจากบ้านได้แค่ 2-3 กิโลเท่านั้น ก็ต้องเติมน้ำยาแอร์ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ เนื่องจากวันนี้จำนวนน้องปาล์มที่ไปกับเราเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดเนื่องจากว่าแม่บอกว่ามันเป็นปาล์มแบบปลายๆแล้วค่ะ ก่อนที่จะถึงช่วงชะงัก ฉะนั้นน้องจะชะงักในการให้ผลผลิต อันนี้ก็คือจะเป็นล็อตสุดท้ายก่อนที่น้องจะชะงักไปนะคะ โอเคค่ะ เติมน้ำยาแอร์เสร็จแล้วเรามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 500 บาท เราสตาร์ทที่ 500 บาทแล้วนะคะ วันนี้กิ๊บก็จะพาชมวิวไปด้วยนะคะ ว่าที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมันมีวิวทิวทัศน์ยังไง แล้วก็ที่ลานที่เราจะไปขายเนี่ยอยู่ที่อำเภอศรีณรงค์ซึ่งเป็นคนละอำเภอกับเรา และก็มีระยะทางที่ห่างออกไปประมาณ 20 หรือ 30 กิโลเมตรนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้เวลาที่ขาไปกับขากลับเนี่ยกิ๊บก็จะกลับคนละทางนะคะ เนื่องจากพ่อกิ๊บอะเขาเป็นคนชอบขับรถเที่ยวมากๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะให้ดูว่าน้องปาล์มที่มากับกิฟเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าโลนะคะ เห็นอย่างเงี้ยคือน้องก็มีน้ำหนักเยอะพอใช้ได้เลย ปาล์มที่อีสานเนี่ยมันจะโตช้ากว่าที่ภาคใต้มากๆ อันนี้คือระยะเวลาของน้อง 8 ปีน้องยังให้ผลไม่เต็มที่ แล้วก็ขนาดลูกก็ยังไม่ใหญ่เต็มที่เลย แต่ว่าน้องก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามีพัฒนาการที่ค่อนข้างดีก็คือใหญ่ขึ้นทุกๆปีนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นวิวทิวทัศน์ระหว่างทางที่เราจะไปลานนะคะ วันนี้ก็คือเมฆค่อนข้างครึ้มเลย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน จะเห็นว่าวิวทิวทัศน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเขียวขจี แล้วก็มีน้ำขังในแอ่งในสระในคูคลองมากๆ แล้วก็โซนที่เราวิ่งรถผ่านเนี่ยเรียกว่าบ้านยางเตี้ยนะคะ ตรงนี้จะมีชลประทานผ่าน ฉะนั้นก็เลยจะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วตรงนี้ก็ยังจะมีการทำนาที่เขาเรียกว่าเป็นแบบรักษาพันธุ์ข้าวโดยแท้ของสมเด็จพระเทพนั่นเองแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ ก็ชิมวิวทิวทัศน์กันจนอิ่มเลย คราวนี้ก็เริ่มจะมีอาการของท้องเริ่มจะหิวแล้ว เพราะว่าเรายังไม่ได้ทานข้าวกันมาเลย ก็คือมองหาร้านอาหาร แต่ว่าไม่มีร้านอาหารเลย ก็คือขับรถกันไปได้จนแบบระยะหนึ่งพอสมควรเลย เราก็เจอปั๊มน้ำมัน และก็เซเว่นค่ะ ช่วยชีวิตมาก ก็ ได้แวะซื้ออาหารที่เซเว่นเพื่อกินกันนะคะนี่ค่ะค่าตัวน้องวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ350 บาท ตอนนี้เป็น850 บาทแล้วนะคะ แล้วก็ออกเดินทางกันไปต่อนะคะ อ๋อ ลืมบอกว่าเมื่อกี้มีการแวะเติมน้ำมันอีก500 ก็ตอนนี้ก็จะเป็น 1,350 บาทแล้วในค่าเดินทางที่เราจะไปขายปาล์มนะคะ วิวทิวทัศน์ยังสวยงาม ยังเป็นลักษณะหมู่บ้านที่เป็นแบบ มีความกึ่งเจริญและกึ่งไม่เจริญอยู่ ก็คือแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไร กึ่งเจริญนิดนึง แล้วก็มีไอธรรมชาติ นี่ค่ะมาถึงแล้วที่ลานปาล์มที่เรามาขายอำเภอศรีนรงค์นะคะ ก็ต้องขับรถมาขึ้นตาชั่งแบบนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้รถของเราอ่ะจะได้กี่ น้ำหนักเท่าไหร่ โอ้โห วิวทิวทัศน์ของร้านนี้คือแบบน่ารักมาก แล้วก็สวยมากๆเลย เจ้าของร้านก็คือน่ารักเป็นกันเองสุดๆไปเลยนะคะ ดูว่าน้องปาล์มของเรา จะขึ้น 2,000 กว่ากิโลนะคะ รวมกับน้ำหนักรถแล้ว แล้วก็จะมีการขับรถออกไปที่ตรงกองปาล์มนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางลานมาให้บริการในการที่จะนำน้องปาล์มเนี่ยลงจากรถไปอยู่กับเพื่อนๆของเขานะคะ จะสังเกตเห็นว่า เพื่อนๆของเขาจะมีขนาดใหญ่กว่าของที่สวนกิฟเนื่องจากว่าเขาอาจจะ เหมือนปลูกมานานกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน่าจะกองไว้สักหลายวันแล้วมั้ง 2-3 วันแล้วมั้ง เพราะว่าน้องเริ่มร่วงแล้ว ร่วงออกจากพวงของน้องอะค่ะ แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นความเสียหายเลย ยิ่งแห้ง ค่ายใหญ่ยิ่งชอบ เพราะว่าน้ำหนักมันก็จะมีการแบบ ก็เหมือนมันแห้งขึ้น น้ำหนักมันก็จะมีการแบบ เบาขึ้นไปอะไรประมาณนี้ แล้วมันก็ไม่ได้ดูไม่ได้บูดไม่ได้เสียไม่ได้เน่าอะไรเลย มันสามารถที่จะวางไว้เฉยๆก็ได้ เพียงแต่ว่าที่บ้านกิ๊บไม่วางไว้ เนื่องจากมันเป็นล็อตสุดท้ายแล้ว เราก็เลยจะไม่ได้รอเพื่อนๆน้องก็เอามาขายเลย เพราะว่าถ้าทิ้งไว้ที่นั่นก็คือมันเป็น โอเอซิสชั้นดี นกหนูกาก็คือมาเต็มน้องก็อิ่มเปรมเลย นี่ที่สวนกิ๊บนะ นอกจากจะขายอย่างนี้แล้วอะยังมีคนที่เขาเลี้ยงพวกนกแก้วอย่างเงี้ยค่ะ มาขอซื้อไปเป็นอาหารนกด้วยนะ ก็จะมีการขายอีกในลักษณะหนึ่งด้วยที่สวนก็ เผื่อว่าใครสนใจอยากจะลองทำสวนปาล์มดู ก็จะบอกว่ามันก็ยังมีตลาดอย่างนี้อยู่ แล้วก็อาจจะมีในอนาคตก็อาจจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ก็ได้ แต่พ่อกิ๊บบอกว่าเขาไม่อยากทำเป็นศูนย์เรียนรู้ เนื่องจากว่า เขายังห่วงความเป็นแบบ privacy ของเขาอยู่ แล้วเขาก็ อยากอยู่แบบสงบสงบ เป็นเกษตรกรที่แบบสงบสงบไม่ต้องต้อนรับแขกอะไรประมาณนี้ค่ะ คือจริงๆมีคนมาขอทำให้เป็นศูนย์เรียนรู้เหมือนกัน เพราะว่าในละแวกที่กิ๊บอยู่เนี่ยมีสวนปาล์มค่อนข้างน้อย แต่ถ้าใครสนใจอยากทำแล้วทำเป็นศูนย์เรียนรู้ ก็น่าสนใจนะคะ ก็จะมีคนมาดูงานกับเราก็อาจจะเป็นรายได้อีกทางหนึ่งแต่ทางคุณพ่อกิฟเขาไม่ค่อยแฮปปี้ที่จะอยากรับแขก เพราะเขารู้สึกว่ามันเป็นความเป็นส่วนตัว แล้วเขาก็อยากอยู่สงบสงบเป็นวิถีของเขาเอง โอเคค่ะ นี่ค่ะ เราวกรถกลับขึ้นมาชั่งน้ำหนัก
ค่ะรับซื้อ ปาล์ม4 บาท ที่สุรินทร์นะคะ เรายังไม่ได้ขยับราคาขึ้นเหมือนที่ภาคใต้ภาคใต้จะขยับขึ้นก่อน
ราคาก็คืออยู่ที่กิโลกรัมละ 4 บาท ได้เงินทั้งหมด 1,620 บาทกลับบ้านแล้ว ก็มีกำไรเหลือนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเราต้นทุนไปที่ 1,350 บาทตอนที่เรามาวิวขากลับเนี่ย ก็ผ่านทุ่งนาซึ่งเป็นคนละเส้นทางกับขามานะคะ อันนี้เราก็ขับชมวิวไปเรื่อยเลย เพราะว่า ตอนนี้ที่อีสานใต้นี่คือแบบ วิวสวยมาก มองไปที่ไหนก็คือเขียวแบบนี้ค่ะ สองข้างทางแล้วแบบมันเป็นเขียวเวิ้งเต็มที่เลย ก็ขับมาขับไปทะลุมาที่นี่ค่ะ มาเที่ยวปราสาทกันค่ะ ที่อำเภอ ปรางกู่นะคะ ก็คือปราสาทปรางกู่นั่นเอง แวะเสร็จแล้วก็มาชมวิวถนนต้นตาลของดาบวิชัยที่ท่านได้ปลูกต้นตาลตามริมทางหลวงนะคะ พอมันโตแล้วก็สวยงาม แต่ตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งท่านได้สร้างความแบบยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านด้วย เป็นทั้งร่มเงา แล้วก็เกิดประโยชน์มากๆ เป็นที่ท่องเที่ยวให้กับจังหวัดศรีสะเกษจุดหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดใครได้ผ่านไปผ่านมาลองไปผ่านดูถนนตรงนี้สวยจริงๆ แล้วก็มีการขายลูกตาล เยอะมากและราคาถูกมากเลย กิ๊บก็ซื้อกลับมานะ แต่ว่าเราแค่ลืมถ่ายคลิป <laughs> ลูกตาลก็อยู่ที่ราคา 5 ถุง 200 บาท ซึ่งถุงก็ใหญ่มาก จากจุดนี้ไปก็ชมวิวกันต่อนะคะ แล้วเราก็ไปแวะซื้อไก่ที่ห้วยทับทันก่อนที่เราจะเข้าบ้านนะคะ ซึ่งค่าไก่ย่างของเราอยู่ที่ 300 บาทพอดี มีไก่ย่าง ตับย่าง แล้วก็ข้าวเหนียว ภารกิจชมวิวก็ยังไม่จบค่ะ ขับรถลัดเลาะต่อเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ เป็นทางหมู่บ้าน ทางทุ่งนา พ่อเขาชอบขับรถพาไปชมวิวไปดูว่าที่เนี่ยฝนตกไหมนะ แห้งแล้งไหมนะ แล้วก็ถนนหนทางอ่ะดีขึ้นหรือยัง เขาจะชอบขับรถอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งที่มีการไปขายปาล์มหรือว่าวันว่างๆ ตามละแวกนั้นจังหวัดใกล้เคียงเขาก็จะมีการสำรวจ มันเป็นการเที่ยวแบบหนึ่งที่ คนชอบขับรถคนหนึ่งแล้วกันที่ชอบเที่ยวแล้วก็พาครอบครัวไปนี่ค่ะ คือทางสบายๆไม่ชอบขับค่ะขับทางดินอย่างเงี้ย ในสุดก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ เรามีค่าใช้จ่ายก็คือค่าน้ำมัน 500 บาท น้ำยาแอร์ 500 บาทนะคะ ค่าข้าวเที่ยงที่เซเว่น 350 บาท ลูกตาล 200 บาท และค่าไก่อีก 300 บาท รวมเป็น 1,850 บาท ซึ่งเราขายปาล์มได้วันนี้ 1,620 บาท ก็ขาดทุนกันไป 230 บาท ขอตัวไปร้องไห้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเกษตรกรผู้เกษียณอายุด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ